สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 19 เมษายน 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 นะคะ นอยเฉพาะกิจออก 655 นะคะ พี่น้องจ๋า655 วันนี้แอดไม่มีการเบิ้ลเนาะ แต่ว่าเด่นที่ 5 มานะคะ ส่วนล่าง 34 นะคะ 34 ตัวเด่น 3 มาเนาะ เพราะว่า 34 แอดก็ไม่มีนะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็หลุดไปเนาะ ส่วนพิเศษนะคะ 722 ล่าง 41 41 มาตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า 41 มานะคะ ส่วนปกตินะคะ 436 3663 ตารางเราก็มาเนาะ แล้วก็ 36 เข้าตัวที่แอดเน้นไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า 36 ส่วนล่าง 47 นะคะ 47 แอดก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตารางกำลังวัน 7 มานะคะ 47 VIP 118 นะคะ 18 แอดก็ไม่มีเนาะ มี 16 17 นะคะ 18 มาตารางนะคะพี่น้องจ๋า แอดดึงแต่2มีแต่28เนาะ 18 เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง 68 นะคะพี่น้องจ๋า 68 ก็มาตารางเช่นกันนะคะ 68 มาตารางเช่นกันเนาะ ทั้งบนทั้งล่างมาตารางนะคะ ยังไงก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรมัดรวมด้วยเนาะ มา2คู่นะคะ เข้าตัวที่เน้นด้วยนะคะสำหรับ 36 เนาะ เป็นกำลังใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ เข้าตาราง2คู่นะคะ แล้วก็ตัวเจาะ2คู่นะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดก็จะมี 2 0 1 นะคะ 9 4 3 นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมเนาะ อย่าลืมกลับหัวนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่ออกมาเนาะ ก็จะมี 2 3 นะคะ 2 4 15 19นะคะ19ก็กลับหัวเป็น16ด้วยเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะสามารถจับในตารางได้นะคะ3004นะคะ34 97สำหรับชุดกันเนาะมาดูกันชุดกันก็จะมี75นะคะ01 65 31นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็เตรียมจดนะคะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นก่อนเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี23 19 19นี่กลับหัวเป็น16ด้วยนะคะ04 97นะคะ97ก็เป็น67ด้วยเนาะ แล้วก็24นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดกันเนาะชุดกันแอดจะเน้นไปที่31 75นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ